The best in life for free.
สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอ็ม ดี Sky เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสบายดีกันไหม Hello guys, welcome to my channel. How you doing guys? วันนี้นะ ก็เนี่ยแหละค่ะเล่นอยู่กับลูก ลูกพยายามจะใส่แมสให้นะคะ ดูพยายามสังเกตขากางเกงมารีน่านะคะ โควิดเป็นเหตุค่ะ ล็อกดาวน์เดอะมอลล์ไม่เปิด ไม่สามารถที่จะไปช็อปได้ ไอตัวเราก็ไม่รู้นะ บอกสามีเมื่อวานนี้วันอาทิตย์บอกว่า เฮ้ย ไปส่งฉันที่เดอะมอลล์หน่อยสิ ฉันจะไปซื้อเสื้อผ้าให้ลูก ลูกอะกางเกงเขินหมดแล้ว กางเกงเนี่ยจากขายาวเนี่ย <coughs> ถึงหัวเข่าแล้วนะคะ อืม เป็นขาสั้นแล้ว ก็เลยบอกสามีว่า ไปส่งฉันที่เดอะมอลล์หน่อย สามีบอก Are you crazy? <laughs> มันล็อกดาวน์ห้างมันปิดหมด ถ้าเธอไม่เชื่อฉันน่ะเธอเข้าไปดูในเว็บไซต์สิเราก็ไม่เชื่อเนาะไม่เชื่อจริงแหละ ก็เลยเข้าไปดูในเว็บไซต์ สรุปว่าห้างปิดนะคะ ล็อกดาวน์ทำความสะอาด เนาะนะกับลูกสาวนะ สวัสดีหรือยังคะ Say hi to everyone. I talk about uh, I want to go shopping for my daughter, but lockdown, the mall closed, cleaning everything. I don't know. เขาพยายามที่จะเอาแมสนะ มาใส่ปิดปากรถอ่ะคลิปของพี่ฟ้าเพิ่งจบไปเนาะเห็นแกโพสต์ก็เลยไปดูให้ ดูนู่นนะคะ นั่งเล่นอยู่นะ Can you put mask on me? เวลาเมลิน่าออกไปข้างนอกนะคะ เมลิน่าจะต้องใส่แมส แล้วก็ เวลาเราจะใส่แมสให้เขา เขาจะรู้ตัวทันทีเลยนะ เขาจะก้มหน้าของเขาอะให้เราใส่แมสใส่หูหูแมสให้เขาใส่แมสให้เขานั่นแหละ เขาจะรู้ตัวเขาว่าเขาจะต้องใส่แมสนะ แต่ก่อนเขาไม่ยอมให้ใส่นะคะ แต่เดี๋ยวนี้เขาออกไปข้างนอก เขาเขารู้ว่าเขาจะต้องใส่แมสเขาเห็นเราใส่แมสไง เขาก็เลยอยากใส่แมสกับเรามั่ง ดูขากางเกงลูกรถ <laughs> ทนใส่ไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันยังล็อกดาวน์อยู่ ว่าจะช้อปปิ้งออนไลน์ แล้วกลัวสั่งมาแล้ว มันไม่ใช่ไซส์ของเขาไง ถ้าเขาไม่ได้ไปเทียบเขาเองที่ร้าน ขนาดโรสเคยซื้อ อ่า กางเกงในนะ ซื้อมาคิดว่ามันเป็นไซส์ของตัวเองไง ขนาดเลือกไซส์ small นะ เลือกไซส์ S เล็กสุดนะ เอามาไม่ใช่เลย ไอ้มันเหมือนแบบกางเกงของคนอ้วนน่ะ ไม่ไม่ใช่กางเกงของคนแบบ คนหุ่นเอเชียมาตรฐานอย่างเงี้ย ก็ต้องส่งเขาคืนไป ก็เลยไม่ไว้ใจ Say hi to everyone, honey. Say hi to everyone, yes. สวัสดีค่ะ หนูชื่อเมลีนะ ตอนนี้หนูหนึ่งขวบสองเดือนแล้วค่ะ มานี่ลูก <coughs> กระเป๋าแม่หนูรื้อจนหมดแล้วลูก รื้อออกมา ก็นู่นเป็น ลูกสาวสามีนะคะ ตอนนี้เขาก็อายุ สามสิบ สามสิบเอ็ดปี นะ ใช่ไหม สามสิบเอ็ดปีหรือสามสิบสองปีเราไม่แน่ใจ เขาได้โทรมาหาพ่อเขา แล้วเขาก็ได้ยินเสียงโรส เขาก็ขอคุยกับโรส แต่ว่าพ่อเขาเนี่ยเปิดโทรศัพท์ อ่า speaker เนาะ ซึ่งโรสก็ได้ยิน พ่อเขาก็ได้ยิน เขาก็โทรมาขอ อ่า อโหสิกรรมนะคะ จากโรส เขาบอกว่า อ่า เขาเรียก เขาเรียกชื่อจริงโรสเนาะ เขาเรียกชื่อจริง แล้วเขาบอกว่า อ่า ฉันอยากจะขออโหสิกรรมจากเธอ แต่ก่อนฉันไม่รู้จักเธอ จนตอนนี้ฉันได้มารู้จักเธอ ฉัน ความรู้สึกของฉันน่ะมันเปลี่ยนไป เพราะว่าแต่ก่อนน่ะ ฉันคิดว่าเธอไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะฉันเชื่อคนอื่นมาก พอฉันได้มารู้จักเธอ มันไม่ใช่เลย เขาบอกมันไม่ใช่เลย เธอเป็นคนดีกว่าคนอื่นเขาพูดว่ากว่าฉันคิดอีกอะไรอย่างเงี้ย ฉันไม่ว่าที่ผ่านมา ฉันจะคิดไม่ดีกับเธอยังไง ฉัน อ่า ขอโทษ เขาบอกฉันขอโทษ ฉันอยากให้เธออโหสิกรรมให้ฉัน เนาะ แล้วก็เงียบ แล้วก็ตกใจเนาะ ก็ไม่คิดว่าไปงานแต่งตอนนั้นอ่ะ ก็เห็นเขาปกตินะคะ คือเห็นเขาปกติ ก็ไม่คิดว่า เออ เขาจะคิดกับเราแบบนั้น พ่อเขาก็ คือพ่อ พ่อเขาหน้าบูดเลยอ่ะ คือ เอ่อ ไม่คิดว่าลูกตัวเองจะคิดกับเมียใหม่แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้ว เขา เขาบอกว่าให้เขาส่ง ข้อความมามาขอโทษเธอ หรือโทรมาหาเธอเองดีกว่า อ่า เธอจะได้รู้ว่าเขาคิดยังไงกับเธอ ทำไมเขาถึงพูดออกมาแบบนั้น แล้วเราก็บอกว่าไม่เป็นไร ก็ผ่านไปสามวันเขาก็ไม่โทรมา เขาก็ ไม่ส่งข้อความมา แล้วเขาก็ไม่โทรหาพ่อเขาด้วยเนาะ อ่า เราก็เลยให้แฟนอะส่งข้อความกลับไปว่า ไม่ว่า อ่า เธอจะเคยรู้จักฉันหรือไม่เคยรู้จักฉัน อ่า เธอจะคิดกับฉันยังไง ฉันไม่รู้ บอกฉันไม่รู้ ฉันอโหสิกรรมให้เธอเนาะ แล้วก็บอกแฟนไปอย่างนั้น แฟนก็เลยถามว่า เธอจะไม่รอให้เขาโทรมาขอโทษเธอแบบตรงๆเหรอ ไม่บอกไม่ ในเมื่อเขาตั้งใจที่จะ ขออโหสิกรรมจากเรา ฉัน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคิดยังไงกับฉัน แต่ฉันอโหสิกรรมให้เขา เพราะว่า อ่า คนที่มาแบบ มาเป็นแบบเมียใหม่ของพ่อเนาะ เขาก็อาจจะรับไม่ได้ก็ได้ แบบไม่มีใครรับได้หรอก ที่พวกมาดามพวกเมียฝรั่งอะ ที่มาแต่งงานกับพ่อเขาแล้วแบบว่า อ่า มาอยู่กินกับพ่อเขาแล้วมามีลูกด้วยกัน คือไม่มีใครรับได้หรอก แล้วอีกอย่างหนึ่งอะ ฉันอะเป็นเมียแต่งแล้ว เธอกับแม่เขาอะ เธอไม่ได้แต่งกันไง เขาก็เลยแบบ อ่า อาจจะยุลูกเขา ยายเขาอาจจะยุหลานเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็มาพูดกับหลานเขาแบบในแง่ลบๆ แฟนเราก็เลยบอกว่าอาจจะมีส่วน เขาบอกอย่างเงี้ย อ่า ฉันก็ไม่ ชอบนะที่เขาเอาเรื่องของเธอ เอาเรื่องของฉันอะไปพูดให้ยายเขาฟัง ไปพูดให้แม่เขาฟัง ทำไมเขาต้องทำแบบนั้น ฉันอยากจะถามเขา แล้วบอกไม่ต้องไปถามหรอก ในเมื่อเขากล้าพูดออกมาแบบเนี้ย ฉันก็กล้าอโหสิกรรมให้ ทำไมอะ จะได้ไม่เป็นบาปกันไง เออ ตายไปก็หมดเวรหมดกรรมกัน รถก็บอกอย่างงี้ แกก็เลยส่งข้อความไปบอกลูกแกว่า อ่า เมียฉันอโหสิกรรมให้เธอนะ ไม่ว่าเธอจะคิดยังไงกับเมียฉันก็แล้วแต่ที่ผ่านมาหรือณตอนนี้ เมียฉันไม่เคยคิดร้ายกับเธอ เมียฉันหวังดีกับเธอตลอด อ่า แล้วสักพักหนึ่งเขาก็ส่งข้อความกลับมาบอกว่าขอบคุณมาก แล้วก็ อ่า เป็นสติกเกอร์แบบ แบบกอดนะคะ เป็นสติกเกอร์แบบกอดเนาะ อ่า สามีเราก็บอกว่าฉันก็สบายใจไปเปาะหนึ่ง เพราะว่าลูกสาวฉัน สามารถที่จะ รู้จักเธอมากขึ้น เข้ามาในชีวิตเธอเข้ามาเรียนรู้กับเธอมากขึ้นเนาะแล้วอ่าเราก็เลยเล่าให้สามีฟังว่าฉันคิดว่ายายของเขาอ่ะ อาจจะบอกอะไรเขาหรือเปล่าเพราะยายเขาบอกว่าอ่ายายเขาต้องการที่จะคุยกับลูกของเธออยู่ที่วันที่ฝังหลุมศพอยู่ที่วันวันที่ฝังศพน้องสาวเธออ่าเขาเดินมาหาฉันแล้วเขาเดินมากอดฉันเขาบอกว่า เขาน่ะเป็นยายของลูกเลี้ยงเธอ อ่าเป็นยายของลูกลูกเธอ เขาเขาบอกว่าเขา แฮปปี้มากที่เขาได้เจอฉันและได้เจอฉันตอนนี้อย่างที่เขาคิดไว้อะคือเขาคิดผิด เธอไม่ใช่อย่างที่หลานฉันบอกเขาบอกอย่างนี้ อ่าเขาอาจจะคุยกันแฟนเราก็เลยบอกว่า ฉัน ไม่ชอบเลยนะที่ลูกฉันเอาเรื่องของเธออ่า ไปเล่าให้ยายเขาฟังไปเล่าให้แม่เขาฟังแล้วพูดว่าเธอไม่ดีแบบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าในเมื่อมันผ่านไปแล้วก็ผ่านไปแฟนรถถามว่าทำไมเธอไม่บอกฉันวันนั้นบอกไม่จำเป็นรถบอกไม่จำเป็น ไม่จำเป็นต้องบอกเลยฉันคิดเองได้รถก็เลยบอกอย่างเงี้ยมันไม่ได้หนักหนาสากรรจ์อะไรขนาดนั้น อ่าแฟนรถบอกว่าฉันไม่ต้องการให้คนพวกเนี้ย มามาแตะเธอ อ่าหรือมาพูดอะไรกับเธอในทางที่ไม่ดี อ่าก็เลยบอกว่าฉัน ยอมรับตั้งแต่ วันที่ฉันก้าวขึ้นรถไปกับเธอแล้วที่อ่า ที่ไปฝังศพน้องสาวเธอที่บ้านเกิดเธอเพราะเธอก็บอกฉันแล้วว่า อ่าไม่ว่าพี่น้องหรือเพื่อนเธออ่าในทางบ้านเกิดเธอจะพูดยังไงนั่นคือความจริงใช่ไหมเออฉันก็ยอมรับตั้งแต่ตรงนั้นแล้วฉันไม่ถือสาอะไรฉันก็ปล่อยเลยตามเลยใครจะพูดอะไรอ่า แล้วก็มีพี่สาวเขาเนาะ ก็มากอดโรสแล้วก็บอกว่า ก็ไปหลังจากงานงานฝังศพนะคะเขาก็จะมีการแบบเลี้ยงนะ ก็พี่น้องก็ไปเลี้ยงกันประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนั่นแหละไปไปคุยอยู่ด้วยกันนะคะแล้วเขาก็ อืม บอกโรสว่า เขายอมรับเนาะ ยอมรับน้องสะใภ้เพราะว่า แฟนโรสมีแฟนคนไหนสามีโรสมีแฟนคนไหน ไม่เคยเป็นแบบนี้ อ่า ส่วนมากแล้วจะสะดิดสะดิ้งผู้ชายจะแบบว่าสายตาล่อผู้ชายเอ่ออยากจะแบบว่าโอ้อยากจะไปนอนด้วยอะไรแบบประมาณเนี้ยเนาะเขาบอกว่าโรสโรสแตกต่างโรสไม่ใช่เขาบอกว่าโรสแตกต่างโรสไม่ใช่เขาก็เลยแบบว่าเออเขาเขายอมรับเขา บอกว่าเขาอยากจะมาหา แล้วเขาอยากจะให้รถไปบ้านเขา แล้วแม้กระทั่งแม่เลี้ยงอ่ะ เคยพูดกับรถไม่ดีนะ ไม่เคยเห็นหน้ารถด้วยซ้ำ แม่เลี้ยงอ่ะพูดเลยว่าเขายอมรับรถ แล้วรู้ไหม เป็นสิ่งที่ดีมากเลย เขามาคุยกับรถ แล้วรถคุยกับเขาอ่ะ ใน ใน ในภาษาของแบบ accent คนไทยนะคะ อ่า แล้วทีนี้ก็ ก็คุยกับเขา แล้วเขาก็พยายามที่จะเข้าใจรถนะ แล้ว อ่า รถก็บอกเขาว่ารถมาอยู่ที่นี่ รถทำอะไรมั่ง แล้วเราอยู่กันยังไง เราดำรงชีวิตกันยังไง เราเป็นอยู่กันยังไง แล้วเขาก็เลยเรียกสามีรถมาคุย แล้วรถก็เดินออกมาข้างนอก เขาก็บอกสามีรถว่าค่างานศพเนี้ย ที่ว่า หนึ่งหมื่นเหรียญที่เธอจะต้องจ่ายกับพี่เธอคนคนละครึ่งคนละห้าพันเนี้ย อ่า ลูกคนละหกพันเนี้ย ฉันจะช่วยเธอจ่าย ก็คือว่าสามคนจ่าย มีพี่ชาย มีสามีโรส แล้วก็มีแม่เลี้ยง อ่า แม่เลี้ยงเขาออกเยอะหน่อยเนาะ แม่เลี้ยงเขาบอกว่าเขาจะออกเยอะ อ่า เขาจะออกสี่พัน สี่พันห้าร้อยเหรียญ แล้วก็สามีโรสกับพี่ชายเขาออกคนละสองพันห้าร้อยเหรียญ เนาะ เขาบอกตรงนี้ อ่า เขาบอกว่าเขาจะเป็นคนจ่ายเอง เพราะเขาบอกว่าเมียเธอเล่าให้ฉันฟัง อ่า ว่าเธอเป็นยังไงอะไรยังไง ฉัน อ่า เขาขอโทษนะ เขาขอโทษลูกเลี้ยงเขา ขอโทษลูกเลี้ยงเขา เพราะว่าเขาชอบโทรมาขอเงินลูกเลี้ยงเขา โทรมาให้จ่ายประกัน โทรมาจะให้ซื้อบ้านซื้อนู่นซื้อนี่ให้เขาอะเนาะ แล้วทีเนี้ยทั้งๆที่เขาอะอยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านของพ่อ ของพ่อสามีโรสนะ แล้วเขาก็ไม่ ไม่อยากให้แบบพวกสามีโรสอะกลับไปอยู่เนาะ ไม่อยากให้พวกลูกๆนะกลับไปอยู่ เพราะว่าถ้า เพราะว่าสามีโรสมี มีสิทธิ์ในบ้านหลังนั้นนะ เขาก็เลยเอาลูกเขาอะกับ กับสามีคนอื่นอะมาอยู่ด้วย มาอยู่เนาะ เขาก็ไม่ให้สามีรถกลับไปอยู่ แล้วน้องสาว อ่า สามีรถเสียชีวิตไป ก็มีสามีรถที่มีสิทธิ์ในบ้านหลังนั้น แต่เขาก็ไม่ให้กลับไปอยู่นะ เพราะว่าสามีรถบอกว่าบ้านนั้นมันเป็นของฉัน มันเป็นของพ่อฉัน มันเป็นของฉัน อ่า แต่ว่าด้วยความที่ว่าเขาแต่งงานกับ อ่า กับแม่เลี้ยง ฉันก็เลยไม่มีสิทธิ์อะไรเต็มที่เนาะ แต่สามีรถมีสิทธิ์ที่จะอยู่บ้านหลังนั้น แต่สามีรถไม่อยู่ อ่า แต่ถ้าว่าเขาขายเขาจะต้องแบ่งเงินให้กับสามีรถด้วย คือสามีของรถอะมีสิทธิ์อยู่ในบ้านหลังนั้นแค่ อ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แกบอกเงี้ย เพราะว่ากับน้องเขามีสิทธิ์อยู่ในบ้านหลังนั้นน่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ แล้วบ้านหลังนั้นอ่ะเป็นเงินของพ่อเขาล้วนๆคือขายจาก บ้านหลังเก่าที่แม่เขาเสียชีวิตเนาะเขาก็ขายบ้านหลังนั้นแล้วก็เอาเงินมาซื้อบ้านบ้านหลังบ้านหลังใหม่แล้วก็อ่ามีคนใหม่มีเมียใหม่เข้ามาก็คือแม่เลี้ยงของเขาเนี่ยแหละก็ซื้อหมดก็คือเงินของพ่อเขาไงแต่ก็คือเขาไม่ให้สามีรถไปอยู่นะคะเขา เขาแบบ ถ้าถ้าสามีรถไปอยู่แล้วก็คือว่าลูกเขาจะไม่ได้อยู่ไงแล้วก็หลานเขาจะไม่ได้อยู่ถ้าเขาเสียชีวิตไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็สามีเราบอกว่าก็ให้เขาอยู่ไปฉันไม่นี่เราก็บอกว่าก็ให้เขาอยู่ไปทำไมจะจะไปอยู่ทำไม เบียดอัดกันอยู่ อ่าแล้วเขาก็ไม่ได้แบบตกแต่งอะไรนะเขาก็ปล่อยให้โทรมบ้านแบบโทรมพังเลยนะสามีโรสก็ถามว่าทำไมเธอไม่แต่งเธอไม่แต่งทาสีมั่งซ่อมบ้านมั่งอะไรอย่างเงี้ยเธอปล่อยให้พ่อบ้านพ่อฉันโทรมขนาดนี้เลยหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ที่บ้านเงินประกันอะที่ที่แกเอามาช่วยอะคือเงินประกัน ชีวิตของ อ่าพ่อของสามีโรสนะคะแกทำประกันไว้แล้วทีนี้แกเสียชีวิตเนาะอ่าเมียก็ยังถือประกันตัวนี้ได้นะคะเมียคู่ร่วมสมรสนะคะก็ยังถือประกันตัวนี้ไว้เนาะอ่า ก็เป็นเงินแกบอกว่ามันเป็นเงินก้อนสุดท้ายที่จะฝังศพแกอะไรประมาณนี้นะคะคือแกดึงออกมาแล้วแกก็เหลือเท่านี้เท่านี้แกก็แจงเนาะอ่าสามีโรสก็เลยบอกว่าอ่าถ้าเธอเสียชีวิต ฉันจะกลับมาใช้หนี้เธอโอเคนะอ่าฉันกับพี่ชายฉันจะกลับมาใช้หนี้เธอเธอไม่ต้องเป็นห่วงเขาบอกว่าเออแค่นี้ฉันก็ตายตาหลับแล้วแม่เลี้ยงเนาะ นั่นแหละค่ะก็คือเขาบอกสามีโรสว่าเขายอมรับโรสนะอ่าเป็นเป็นลูกสะใภ้เพราะว่าอ่าแต่ก่อนอ่ะเขาฟังมาจากอีกคนนึงพูดอีกอย่างนึงคือพูดไม่ตรงกันแล้วพี่ชายของสามีโรสเนี่ยพยายามที่จะบอกว่าอ่า เมียของ อ่า ลูกเลี้ยงเธอเมียของน้องชายฉันเป็นคนดีนะอ่าเขาเป็นคนดีมากอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่ยอมฟังไงเขาฟังคนอื่นเขาฟังบ้านข้างเพราะว่าเขาจะพูดว่าผู้หญิงเอเชียไม่ดีผู้หญิงไทยแลนด์ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยอ่าเขาก็จะพูดแบบทำนองเนี้ยแล้วเขาก็จะฟังกันมาก็จะเชื่อกันมาไงแล้วพอแบบเขามาได้สัมผัสกับตัวโรสเนาะโรสก็ไปบ้านเขา สามสี่ วันนั่นแหละโรสอยู่ที่นั่นเนาะโรสก็ไปทุกวันนั่นแหละนะคะไปหาเขาทุกวันไปหาเขาทุกวันจนวันสุดท้ายรู้ไหมเขาขอกอดโรสวันที่โรสจะกลับเนาะเขาก็เลยขอกอดโรสเขาบอกว่า come next come next to mom เขาบอกเงี้ยอ่า come อ่ามาหาแม่ก็บอกมาหาแม่อ่าขอแม่กอดหน่อยเขาบอกเงี้ยขอแม่กอดหน่อยอ่าเธอเป็นคนดีมากเธอจิตใจดีมากแม่ยอมรับเธอเขาบอกงี้เนาะแล้วก็ตกใจแล้วก็หันมาหาแฟนแฟนก็ยืนยิ้มใหญ่เลยสามีแล้วก็ยืนยิ้มใหญ่เลยเพราะสามีเราก็ได้ยินเนาะ แล้ว เราก็เลย ไม่มีโอกาสนะคะ โรสไม่ได้มีโอกาสที่จะไปช็อปซื้อเสื้อผ้าให้แกเนาะ วันสุดท้ายที่รถเดินทางรถไปเยี่ยมเพื่อนเนาะ ไปเยี่ยมเพื่อนแล้วรถก็กลับมาแล้วก็มาเก็บเสื้อผ้า แล้วรถก็ ไป บ้านแกนะคะ ไปบ้านแกไปหาหลาน ไปหาหลาน เพื่อที่ว่าเขาเขาอยากได้ โน้ตบุ๊กไง มาในการเรียนของเขาเขาอยู่มหาลัยเขาอยากได้โน้ตบุ๊กเขาก็ทำงานด้วยแหละ แต่ว่าเงินเขาไม่พอที่จะซื้อเนาะ พี่ชายกับสามีรถก็เลยออกเงินกันซื้อโน้ตบุ๊กให้เขานะคะ แล้วก็ซื้อประกันให้เขารวมเป็นห้าร้อยเหรียญรถก็เลยบอกว่างั้น พวกเธอช็อปไปนะ เดี๋ยวฉันจะไปเดินซื้อเสื้อผ้าให้แม่แม่เลี้ยงของเธออ่า ฉันไม่มีโอกาสที่จะซื้อให้เลยรถก็ซื้อกระเป๋า ซื้อกระเป๋าให้ ซื้อ เสื้อ ซื้อเสื้อให้ สามชุดมั้ง ซื้อเสื้อให้สามชุดนะคะ แล้วก็ซื้อรองเท้าให้ ก็คือหลานเขานั่นแหละมาช่วยเลือก เพราะว่าหลานเขาอะอยู่กับเขามานานนะคะ เขาเลี้ยงมาของเขาตั้งแต่ อ่าตั้งแต่แรกเกิดนะคะ ถึงสิบแปดปีเนาะเขาก็จะรู้ว่าอ่าย่าเขาชอบอะไรยายเขาชอบอะไรนะคะยายเขาชอบอะไรเนาะแล้วก็อ่าให้เขาเลือกนะคะ แล้วเราก็ อ่าซื้อให้ซื้อส่งฝากไปให้เขาเนาะเขาก็ได้แล้วเขาก็โทรมาบอกนะคะ โทรมาหาสามีรถบอกขอบคุณมากๆนะ เมียเธอซื้อของให้ฉันฉันชอบมากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ นั่นละค่ะ สาเหตุเนาะที่รถอยากมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะคะว่า อ่าเรามาจากต่างบ้านต่างเมืองเนาะเขาต้องดูถูกเราไม่ดีอยู่แล้วนะคะ คือสิ่งที่เราทำได้ก็คือทำให้เขาเห็นว่าเราเป็นยังไงเนาะ อ๋อ รถไปแล้วนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน